เลยครับพี่
โอ้ยศพแม่งเกะกะกูอะแต่กูเอาลงไม่ได้มึงเดี๋ยวเพื่อนแม่งมาอุ้ม
เปิดเลยนะฮัลโหลกูเปิดเลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
เออ
รอก่อนรอมันไปก่อน
เอ้ยเดี๋ยวกูเอารถเดี๋ยวกูเอาศพไว้ตรงนี้นะเอ้ยเฮียไม่ได้นี่หว่าเดี๋ยวแม่ง
lightsaber แฟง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 จะสู้เหรอจะสู้เหรอแฟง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 
มึงเหงาว่ะเดี๋ยวเก็บให้สองคนนี้ก่อนไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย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 อุ้ยเอาจริงเหรอเอาจริงเหรอ
กูต่อยเล่นๆนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว
เฮ้ยทำไมเลือดไม่ลดอ่ะ
ยังอีกยังอีกเฮ้ยมึงอะ
เหงาจริงก็แบบหิว
ไอ้บอกหมอด้วยว่าเข็มใหญ่
lightsaber ยังไม่
หิวแบบหิวตีนแล้วว่าเออก็เหงาก็หิวตีนนะเออมัน ไอ้นี่เกินอุ้ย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 
เฮ้ยมึงอย่าต่อยกันเล่นเฮ้ยเดี๋ยวตายสัตว์
ไม่ตายไม่ตายกูเอามาตะเอามาตะอ่ะต่อยกูเลยอ่ะ
ผมเอามาตามเหมือนกันผมเอามาตามเหมือน
พี่เอาเข็มใหญ่ด้วยนะ
ไปดิกูเปิดโปรอมตะอยู่
เฮ้ยใครจะรถมาเมื่อกี้รถบ้านเหรอ
โอ้ไม่จิ้มดิอ่ะอ่ะเชิญเลยเชิญเลย
อุ้ย
เลื่อนรถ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 
ทำไมอ่ะ
เลื่อนรถ
ไอ้เหี้ยตายเฉย
ตายดิก็บอกอยู่
เฮ้ยมีคนมาถึงกินว่ะ
ไอ้พี่บอกอ่ะ
เฮ้ยไม่พูดเยอะ
เฮ้ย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 สูตรเขียวสูตรเขียวสูตรเขียว
ไปเลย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 
PG นะ PG นะ PG มัน
PG PG เกิน PG เกิน PG เกิน
เฮ้ย PG กลับ PG กลับ PG กลับถือว่าเจ้านะถือว่าเจ้าถ้าเรา PG กลับ
ไอ้สแน็คสแน็คสแน็คป้าสแน็คป้า
อ่ะได้สแน็คสแน็คเหรอสแน็คเหรอเฮ้ย
พี่ดึงมาคุยพี่ดึงมาคุยพี่ดึงมาคุย
คนเดียวเท่ากับทั้งแก๊งคนเดียวเท่ากับทั้งแก๊ง
มันหนักมันหนักหน้ามันหนักหน้ามันหนักหน้าเต็มเลยพี่
ไหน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 
ไอ้เหี้ยแม่งหนักเฮ้ยเฮ้ยมันหนักมันหนักออกมันหนักเรา
แม่งขับรถเหยียบด้วยโอ้โหเฮีย PG ไอ้สัส
เหลือเนี่ย
เอ้ยเพื่อนนั่งอยู่ด้านนอกพี่นั่งอยู่ด้านนอกไอ้เหี้ยล้อกูแตก
โอ้พี่ฟอกกดวอเลย
เ
วอเลย
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้ยพี่โดนโดนโดน
ไอ้บุรพา
เจ็บมากเจ็บมาก
มาเดี๋ยวมามาเดี๋ยวมาเฮ้ยเลือดไม่ลดเลือดไม่ลดเลือดไม่ลดโอ้โหปุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเลือดไม่ลดเราเลือดไม่ลดเราโกงมากเราโกงมากเราเลือดไม่ลด
เอาอุ้มเหมือคืนดิเอาอุ้มเหมือคืนดิเอาอุ้มเหมือเอาอุ้มเหมือไอ้นี่อุ้มเหมือมีของมีของไอ้นี่มีของ
เฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอ
โอ้โหหมด
อุ้มเหมือ
อุ้ยโทษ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 เอาเอา
พี่บิ้วเหมือ
เอาเอากด
ไอ้จอนนี่อยู่ในอุโมงค์
เฮ้ยอะไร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 
แก๊งเออทั้งแก๊งอ่ะ
จอนนี่อยู่ในอุโมงค์กลางระวังนะ
มาดิมาขอผมขอเองคนเนี้ยผมขอเองคนเนี้ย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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวกูไปเอาคาบาโชแป๊บไอสัตว์
อุ้มบ้าอุ้มไหมอุ้มเอ๋อไหม
อุ้มเหมืออุ้มเหมือทั้งแก๊งเลยเอาทั้งแก๊งเลย
เอาให้มันเริ่มใหม่ไป
เออ
พูดเลย
ไป
เอาแม่งแก๊งอ่ะ
ไป ผิดแก๊งแล้วผมบอกเลยเล่นผิดแล้วเล่นผิดแก๊งแล้วผมบอกเลยเล่นผิดแก๊งแล้ว
เอาเข้าอุโมงค์เอาเข้าอุโมงค์เอา
โอ้โหจบเกมอย่างเท่สุดท้ายเดินติดเสากูชอบว่ะ
เพื่อนรู้ว่าเราอุ้ม
นี่คิดมานี่เอาเพื่อนไปโรงพยาบาล
พี่สมัยพี่สมัยพี่สมัย
ครับครับครับ
พี่สมัย เราอุ้มเหมือถือว่าดีอย่างหนึ่งนะเว้ย
เองมาโดนพี่
ถือว่าอย่างน้อยเราก็ไม่ต้องมีแก๊งอะไรที่มันแบบแย่งของโดเนทเราอ่ะ
ผมเปล่านะผมเปล่านะผมไม่ผมไม่ต่อยไม่เก่งเลยผมต่อยไม่เก่งเลย
พี่สมัยเราแป๊บนึงพี่สมัย
ได้ทองอ่ะเย้เท่
นอนอยู่ข้างใน
เอ๊ะลงน้ำกันเนี่ยลงน้ำกันเนี่ยหยอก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 
แก๊งเสือด้วยแก๊งเดียว
เอ้ยมันเอาแม่งหมดดิ เปิดแล้วเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
เดี๋ยวรอผมแป๊บเดี๋ยวรอผมแป๊บผมปล่อยแป๊บมาดิมามาดิมาจอนนี่เหรอจอนนี่ไปดิไปจอนนี่ไปดิไป จอนนี่มาขอจอนนี่ขอจอนนี่ขอจอนนี่ เออเอาเลยพี่สมัยเอาเลยพี่สมัยเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลยสวยพี่สวยพี่ ขอเองมั่งมา
เอาแท็กซี่ดิเอาแท็กซี่ดิ
ยิงกู
เมื่อไหร่จะได้เกิดวะเนี่ย
กูเอาอุ้มเอ๋อทุกแก๊งไอ้สัตว์บอกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สวยไปดิมา
ไอ้เหี้ยกูยิงหัวแล้วน่ะ
สองแก๊งเอาเราไม่ลงนะสองแก๊งเอาเราไม่ลงนะ สองแก๊งเอาเราไม่ลงนะ
กูนะกูเลยหัวนะกูเลยไอ้เหี้ยแท็กซี่หัวนะ
ขอผมขอเถอะผมขอเถอะผมขอสักคนเถอะผมขอสักคนเถอะ
แก๊งเสือ
ไอ้งออยู่ด้วยงออยู่ด้วยไอ้เหี้ยพี่เบลงออยู่ดิ
ต้องขอโทษแล้ว
เฮ้ยนี่มันดีด่ะมันดีด่ะ
เขาเดินมาอยู่
มันดีด่ะ
เอาแล้วสรุปแกไม่เสือไม่ให้ทำพันธมิตรเหรอ
เฮ้ยเห็นมันแบบโวยเนี่ยตรงเนี้ยไอ้เนี่ย
เอาแกไม่เสือไม่ใช่พันธมิตรเหรอแกไม่เสือไม่ใช่พันธมิตรเหรอ
ไม่
อ๋อ
ไอ้เหี้ยฟวยเหี้ยตามออกมาชุบกูเลยไอ้สัตว์
พี่มอสบอกพี่มอสอดเล่นพี่มอสอดเล่นพี่มอสอดเล่น พี่มอสอดเล่น
ไอ้เหี้ย
พี่มอสอดเล่น เงียบเงียบเงียบผมเงียบ
มาได้แล้วชุบแล้ว
ก็เหรอ
โอ้ย
เฮ้ยเงียบ
เกิดได้ไงเกิดได้ไง
เบลเบล
อันนี้ขำๆนะครับอันนี้ขำๆนะ
ครับผมขำๆครับขำๆครับไม่เป็นไรครับเกมก็เกมครับเกมก็เกมครับเกมก็เกม
เบล
บอกเขาผมกดผิดกดอา
ขาสลับไหมขาสลับไหม ซื้อ4 ล้าน
ไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ยชุบอ
เดี๋ยวผมไปละ
แก๊งเขียวเอ๋อแต่กูจะเอาแก๊งเขียวเอ๋อได้ไงวะ
แกงเขียวเออ
แน่กูจะเอาแก๊งเขียวเอ๋อกูจะเอาแก๊งเขียวเอ๋อ
แดงเขียวเอ๋อ
แกงเขียวเออ
พี่บอก
กดไว้พวกมึงสามคนอ่ะกดไว้
ไป
กดไว้ก่อน เอาบล็อกมาให้กู
นับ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 ถ้าเขาไม่กดไวอ่ะ
กดไว้
5 5 4
เอาบล็อกอ่ะ
3
ไป 3
บ๊อบไหนวะ
ตรงเชื่อบล็อกบอกอยู่จุดเขียวอ่ะ ไม่มั่ว มั่วได้ไงมั่วได้ไง
กูกำลังจะพูดเลยเหี้ย
ไปเลย let's go let's go เออตีลังกาโชว์ดิสัตว์
เราฆ่ามั่วแต่เขาพีจีเราก่อนนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
จริง
ไม่ตาย
แก๊งเขียวแก๊งเขียว
อุ้ยไอ้เหี้ยบ๊อบมันเอาขับมอเตอร์ไซค์ชนกูชิบหายแล้ว อ้าว
มีเงินเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่
เฮ้ยกูช่วยไม่ได้ยังกูมีอะไรเลย
เฮ้ยไอ้วี่มึงเบากว่าดิ
มีเงินเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่
เฮ้ย
เฮ้ยพีจีอ่ะเฮ้ย
เอาไว้
เนี่ย
ไล่ตบไล่ตบไล่ตบเออเออ
เนี่ยไอ้จอนนี่มันปี
พวกนี้แม่งให้หมดเลยเนี่ย
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
แก๊งมึงพีจีนะเข้าใจปะเข้าใจปะ
พวกร้องใหม่
แก๊งมึงพีจีนะ เอา
โอ้ไม่มันเลยว่ะ